นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลาคาร์ฟน้ำผึ้งนะคะมีประโยชน์กับมนุษย์แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อปลาคาร์ฟของเราด้วยคนรู้ไหมคะว่าปลาคราฟชอบรสหวานค่ะซึ่งในตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากมีประโยชน์ไม่พอนะคะยังมีรสชาติที่ปลาชอบอีกด้วยทุกคนซึ่งตัวนี้จะได้โปรตีนจากหอยนางรมนะคะแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็กลับมาแข็งแรงมากขึ้นนะแล้วก็มีโปรตีนถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โหจัดหนักจริงๆนี่คือปลาที่เนี่ยค่อนข้างเยอะทุกคนนะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลาคาร์ฟจะบอกว่าเราเลี้ยงปลาคาร์ฟมาเป็นเวลานานพอสมควรซึ่งมินเลี้ยงอยู่ในบ่อดินตรงนี้นี่เองตอนนี้ก็มีค่อนข้างหลายตัวแล้วก็หลายชีวิตหลายไซส์ด้วยตั้งแต่ไซส์ขนาดเนี้ยถึงไซส์ขนาดเนี้ยถ้าโชคดีวันนี้นะเราก็จะเห็นไซส์ที่ขนาดใหญ่หน่อยนะใครที่เลี้ยงบ่อดินก็คอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันซึ่งทางลงของเราก็จะเป็นตรงนี้นะทุกคนอุ้ยทุกคนดูนู้นสิเขาทำอะไรกันนะสงสัยน่าจะเป็นของเล่นใหม่และตรงนี้นะคะก็คือส่วนของบ่อน้ำนะคะเป็นบ่อดินเนี่ยก็ปลาก็จะอยู่ตรงเนี้ยหมดเลยทั้งปลาทั้งเป็ดนะบ่อดินนะคะมันดีตรงที่ว่ามันมีสารอาหารค่อนข้างเยอะทุกคนก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี้รวมถึงดินที่มีแร่ธาตุแล้วก็มีสารอาหารหลายๆอย่างที่อยู่ในดินจะได้คุณค่าทางอาหารทางธรรมชาติอีกด้วยอะทุกคนตรงนี้ค่อนข้างร้อนเดี๋ยวเราเถอะไปฝั่งนู้นดีกว่านะคะไปตอนนี้นะคะมินใช้ของยี่ห้อนี้เลยค่ะ boostkoi นะคะจะมีทั้งหมดสองสูตรเดี๋ยวมินจะมาบอกกันว่าโภชนาการของอาหารอันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วมันดีต่อปลายังไงที่มินถือมาเนี่ยก็คือมันจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งอะทุกคนซึ่งทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมแบบมีน้ำผึ้งในนี้ด้วยนะน้ำผึ้งนะคะมีประโยชน์กับมนุษย์แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อปลาคาร์ฟของเราด้วยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ทุกช่วงอายุของปลาเลยนะทุกคนและนอกจากที่จะให้สีสันสวยงามให้โครงสร้างที่ดีแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงอีกต่างหากเอางี้ประโยชน์ของน้ำผึ้งเป็นยังไงทุกคนคือน้ำผึ้งเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่านอกจากจะดีต่อคนแล้วเขายังดีต่อปลายังไงนะคือในตัวของน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะมีตัวที่เรียกว่าสารพอปเปอไรส์นะคะซึ่งเป็นสารประกอบที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์อีกทีนึงนะซึ่งสารประกอบของฟลาโวนอยด์เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของตัวปลานะคะหรือปลาป่วยอ่าถ้าใครปลาป่วยตัวเนี้ยจะช่วยฟื้นฟูตัวปลาให้กลับมาแข็งแรงได้ไวขึ้นนะซึ่งจะบอกว่าสารตัวนี้นะคะมันจะเหมือนเป็นยาปฏิชีวนะทางธรรมชาติอะคือมันค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วเราก็สบายใจด้วยและในตัวของน้ำผึ้งเองเขายังเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะนั่นหมายความว่าเขาจะให้พลังงานกับปลานะคะนอกจากที่จะให้ประโยชน์อย่างนี้แล้วคนรู้ไหมคะว่าปลาคราฟชอบรสหวานค่ะซึ่งในตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากมีประโยชน์ไม่พอนะคะยังมีรสชาติที่ปลาช อบอีกด้วยทุกคนปลาคาร์ฟเนี่ยชอบรสชาติหวานและเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ช่วยให้ปลาเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นก็คือได้กินเยอะมากขึ้นนั่นเองนะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ปลาที่แบบไม่ค่อยกินนะอันเนี้ยเอาไปกินแน่นอนนะคะรสชาติที่ปลาชอบจริงๆค่ะและนี่นะคะจบไปแล้วสูตรแรกนะคะสูตรที่สองอ่าสูตรนี้มินบอกเลยว่า ใครอยากได้ความล่ำๆโครงสร้างแบบล่ำมากต้องเป็นตัวนี้เลย growth and muscleoyster Formula นะตัวนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะก็คือมี Prebiotic นะคะแล้วก็ทำให้น้ำไม่ขุ่นด้วยนะเดี๋ยวมินจะมาบอกว่าโภชนาการนะคะแล้วก็คุณสมบัติของสูตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคือสูตรเนี่ยทุกคนเอาง่ายๆเลยนะคือเน้นในเรื่องของโครงสร้างนะให้แบบดูล่ำแล้วก็ดูแบบแข็งแรงมากๆเลยนะซึ่งตัวนี้จะได้โปรตีนจากหอยนางรมนะคะแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากนะและซิงค์มีกรดไขมันดีอีกด้วยยังมีวิตามินอีกมากมายในเนี้ยที่ยังนับไม่ถ้วนเลยนะทุกคนนะตัวนี้บอกเลยเลยว่าทำให้ปลาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะจากปลาแบบว่าดูไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็กลับมาแข็งแรงมากขึ้นนะแล้วก็มีโปรตีนถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โหจัดหนักจริงๆค่ะทุกคนจากที่มินดูฉลากนะทุกคนก็จะสรุปให้ประมาณว่าตัวเนี้ยนะเขาทำมาจากเนื้อปลาชั้นดีนะคือทำให้ปลาเนี่ยโตไวแล้วก็มีส่วนผสมของกระเทียมด้วยทุกคนกระเทียมเนี่ยจะทำให้ปลาเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นมีตับปลาหมึกด้วยช่วยในเรื่องของโครงสร้างให้โครงสร้างเนี่ยกำยำบึกบึนแล้วก็แข็งแรงอีกต่างหากตัวเนี้ยต้องกอดแน่นๆเลยค่ะเพราะว่าปลากินดีน้ำไม่ขุ่นปลาไม่อ้วนด้วยนะใครอยากได้ปลาแบบดูบึกบึนนะคะแล้วก็แข็งแรงเนี่ยก็ต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะนี่สองสูตรเนี้ยมาจบเลยกำลังจะรอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่ปลาจะมาแต่ทุกคนคะเป็ดมารอแล้วปลาคาร์ฟเราจะได้ประโยชน์จากอาหารของ boostkoi แล้วน้องเป็ดก็ได้บุญจากปลาคาร์ฟไปด้วยคือขอกินด้วยนะเดี๋ยวมินจะแกะซองให้ทุกคนได้เห็นข้างในแล้วกันเนอะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันค่ะเดี๋ยวมินจะขอตัดตัวที่เป็นน้ำผึ้งก่อนนะทุกคนก็น้ำผึ้งเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติมันจะหวานนะแต่มินคงไม่ได้ชิมนะ อืมตัวอาหารของปลานะดูมีความสะอาดนะคะแล้วก็ดูน่ากินมากกลิ่นของเขาก็ไม่ได้แบบมีกลิ่นแบบคาวเกินไปนะกำลังพอดีเราลองแกะดูอีกอันนึงว่าสีเหมือนกันป่ะแต่มินว่าอาหารปลาสีเหมือนกันแหละแต่ว่า ingredient ข้างในนะคะหรือว่าส่วนผสมที่เขาผสมลงไปเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่ว่าเดี๋ยวแกะเอามาสองตัวเลยกับรุ่นนี้นะคะรุ่น Oyster นะทุกคนปรับโครงสร้างให้โครงสร้างเนี่ยบึกบึนกำยำไม่เกรงใจใครดุดันด้วยเปล่า <laughs> นี่ทุกคนเหมือนกันเลยนะข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่ามินว่ากลิ่นนะไม่เหมือนเดี๋ยวมินขอดมหน่อยอือหือมันจะมีความเป็นเหมือนแบบกลิ่นแบบปลาหมึกหน้าตาเหมือนกันกลิ่นจะเพี้ยนกันนิดนึงแต่ว่าตัวของ oyster เนี่ยเขาจะมีกลิ่นแบบมีความเป็นเหมือนทะเลอะมากกว่าเท่านั้นเอง นี่คือปลาที่เนี่ยค่อนข้างเยอะทุกคนนะ ตัวที่เทอยู่ก็คือตัว Grow Color Honey and Formula ช่วยในเรื่องของสีและก็รสชาติที่มีความหวานนะคะ นอกจากที่จะอร่อยมีประโยชน์แล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของในตัวปลานะคะ แล้วก็ฟื้นฟูให้ปลาเนี่ยแข็งแรงได้เร็วขึ้นนะคะ ใครที่ปลาป่วยๆอยู่แล้วก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะ ปลาในบ่อเราเนี่ยมีทุกไซส์เลยนะ คือตั้งแต่เล็กกลางใหญ่เนี่ยมีหมดเลย และอาหารปลานะคะของ boostkoi เนี่ยคือสามารถกินได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะ เม็ดอาหารปลาไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ กินง่ายด้วย ทุกคนแป๊บเดียวเองนะคะ จะหมดอยู่แล้วอาหารนะ เดี๋ยวเราจะเทของ oyster ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของโครงสร้างนะคะ ให้ปลาได้มีกำยำบึกบึนมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็มีความแข็งแรง ด้วยส่วนผสมของเนื้อปลาชั้นดีปลาหมึกกระเทียมนะคะ ได้รับวิตามินอย่างเต็มที่โอเมก้าสามสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีซิงค์อีกด้วย และนี่คืออาหารปลานะคะ ที่มินได้ใช้มีทั้งหมด สอง สูตรนะ นอกจากคุณประโยชน์ที่มากมายแล้ว แล้วก็มีโปรตีน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่สำคัญคือเป็นรสชาติที่ปลาชื่นชอบเลยทุกคน ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมินก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย